สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับ สถานีรถไฟเชียงรากน้อยเวลา เจ็ดโมงสามสิบห้า นาทีนะครับ ดูสภาพฝุ่นซะก่อนนะครับ ดูสภาพฝุ่นซะก่อน นี่นะครับที่เราจะต้องฝ่าเข้าเมืองนะครับ สภาพแบบนี้นะครับ มองทางข้างหน้าไม่เห็นเลยนะฮะ ไม่ใช่หมอกนะครับ นั่นฝุ่นนะครับ น่ากลัวขนาดนี้นะครับ ในความสวยงามก็มีความน่ากลัวและในความน่ากลัวก็มีความสวยงาม ว่าไปว่าไป เป็นขบวนดีเซลรางเหรอเนี่ย นึกว่าเป็นขบวนยาวซะอีกนะครับ
ติดรองเท้าให้ดีกว่านี้นะ
เป็นขบวนดีเซลรางจากลพบุรีนะครับ เรียกจำได้ว่าขบวนเจ็ดโมงครึ่งเป็นขบวนรถไฟยาวๆนะ น่าจะเป็นขบวนสามหนึ่งเจ็ดนะครับ
รถไฟที่สถานีเชียงรากน้อย รับผู้โดยสารในชานชาลาที่สี่นาฬิการถจากที่สามหนึ่งแปดรับผู้โดยสารจากสถานีราชบุรีปลายทางสถานีกรุงเทพ
สามหนึ่งแปดนะครับ